สวัสดีครับ ผม CBL หรือว่าครูปืนหลีนะครับ ก็มีเพื่อนถามเข้ามาเพื่อนคนไทยถามเข้ามาว่า เฮ้ย เขาน้อยใจเนาะเขาว่า เฮ้ย กูเนี่ยจีบสาวไทยใหญ่ไม่เคยติดเลย กูก็หน้าตาดีระดับหนึ่งนะ มันแบบ อยากถามว่าสาวไทยใหญ่เนี่ย มันมีอคติอะไรกับคนไทยหรือเปล่า หรือว่ายังไง ซึ่งมาถามผมผมก็ คงจะตอบไม่ได้ เพราะว่าถ้าผมถามมันก็เป็นในแนวของความคิดของผู้ชายเป็นแนวคิดของผมนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงจะไปสัมภาษณ์สาวๆที่ผมรู้จักนะครับ แต่ให้เขาส่งคลิปวิดีโอมาเนื่องจากเป็นโควิดนะครับ ครับผมไปชมกันนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึงครับ ก่อนที่จะไปชมกันเนี่ย วันนี้เรามีสปอนเซอร์เป็นน้องเดือน ลุงใสจากเชียงใหม่ ก็ donate มา 500 บาทนะครับ ถ้าใครที่อยาก donate มาสนับสนุนรายการเราก็ donate มาได้ตามอันนี้เลยนะครับ ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
มีคนถามเราว่าเราชอบผู้ชายไทยไหม คือน้องจะบอกว่าชอบค่ะ แต่ว่าไม่ได้ชอบให้มาเป็นแฟน เพราะเราก็เป็นคนต่างชาติเนาะ อีกอย่างเราก็เป็นคนไทยใหญ่ด้วย ทั้งที่เราก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยเก่ง อ่านภาษาไทยก็ไม่ค่อยเก่ง แล้วถ้าเกิดเป็นแฟนคนไทยต้องทำยังไงอะ <laughs> เป็นเพื่อนกันนั่นแหละดีแล้ว ด้วยที่เราไม่ต้องเขินอายแล้วไม่ต้องเกรงใจกัน ทำไมหรอคะ ก็ ไปไหนมาไหนเราก็เหมาะกันชวนกัน ชวนไปกินข้าว ชวนไปเล่นน้ำ ชวนไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ แล้วก็ไปถ่ายรูปไปถ่ายแบบให้สวยๆเลยอะ จริงไหมคะ เวลาเป็นเพื่อนกันอะ สมมติว่าน้องมีแฟนใช่ไหมคะ คือน้องกลัวว่าน้อง กลัวทำตัวไม่ถูกอะค่ะ คือเป็นคนขี้อาย <laughs> ความอายนี่ใหญ่มาก แล้วอีกอย่างน้องก็ทำกับข้าวไทยไม่เป็นด้วย ยกเว้นแต่แกงจืด น้องว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่า จะได้พูดคุยกัน จะได้ศึกษากัน ดีไหมคะ น้องเองเป็นแค่คนทำมาหากิน ทำงาน รายเดือน 1 เดือนแค่10,000 กว่าเอง ทำงานแม่บ้านค่ะ กวาดบ้านถูบ้าน กินอยู่กับเจ้านาย น้องชื่อ ถ้าพี่ๆอยากรู้จักน้องก็น้องชื่อว่าจันนะคะ น้องเป็นคนไทยใหญ่ค่ะ
สวัสดีค่ะที่พี่ถามว่าชอบคนไทยไหมคะชอบค่ะชอบมากเลยยิ่งมีรอยสักก็ชอบมากไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าเป็นคนอะไรก็ชอบค่ะชอบหมดเลย เพราะว่าสเปคชอบคนที่สัก ขอบคุณค่ะ
มีคนมาถามว่าเราชอบผู้ชายไทยไหม ก็น้องขอบอกตามตรงเลยนะคะว่าชอบค่ะ แต่ไม่ได้ชอบให้มาเป็นแฟนนะ คือถ้าเกิดเอามาเป็นแฟนจริงๆ เรากลัวว่าเราจะไม่ค่อยโอเคอะ คือเราพูดภาษาไทยก็ไม่ค่อยเก่งด้วย แถมยังอ่านภาษาไทยก็ไม่เก่ง เราว่าเป็นเพื่อนนั่นแหละดี
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหอมจะมาตอบคำถามว่าชอบผู้ชายไทยหรือเปล่านะคะ ชอบค่ะ
สรุปเลยก็คือ มันไม่ได้มีอคติ มันไม่ได้มีอคติทางเชื้อชาติว่าห้ามแต่งงานกับคนไทย คือจะมีคติกับก็แค่พม่าเท่านั้นว่าห้ามแต่งงานกับพม่าหรือว่า ถ้าแต่งงานกับคนพม่าเนี่ยจะมองเป็นแบบคนหักหลังเชื้อชาติแต่ถ้าแต่งงานกับคนไทยเนี่ยเราเชื้อสายเดียวกันไม่มีปัญหาแต่คือที่เราไปจีบแล้วเขาไม่ชอบเราน่ะมันอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวอาจจะมีเรื่องส่วนตัวที่ได้รับชมไปเมื่อกี้ว่ามันบางคนเขาไม่ชอบเพราะอะไรเพราะอะไรประมาณนั้นนะครับก็ อันนี้ก็โปรดทำความเข้าใจนิดหน่อยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ